ค่ะ นานาสารพันกับรัชจัง วันนี้ลุงพามาพรวนดินต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ พอดีช่วงนี้เขากำลังเก็บมัน มันสำปะหลังนะคะ อันนี้เป็นต้น
เนี่ยเอองามเลย
ต้นอะไรนะคะพ่อ
ต้นนี้
อะโวคาโด เนาะ เนี่ยต้นนี้อะโวคาโด อันนี้ก็ใช่ อะโวคาโด เอามาลงเมื่อปี ตอนกี่เดือนไหนนะพ่อที่เราเอามาลงอ่ะ
ช่วงวันนอก
เดือนพฤษภา
อืม
ใช่ไหม
อืม
พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้วันที่ยี่สิบหกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แต่มัน
ก็มีงามบ้าง ไม่งามบ้างเนาะตามสภาพ อ้าวแต้ม แต้มก็มาช่วยพ่อเหรอลูก เออ มา มาช่วยป่วนนิดนึง พรวนดินเดี๋ยวรดน้ำหน่อย แล้ววันนี้เราก็เอาผักกูดมาปลูกไว้ตรงข้างสระนะคะ ยังไม่ได้ไปถ่ายให้ดู มีแต่ภาพนิ่งเนาะ
อืม
เอ่อ สมาชิกของบ้านคุณพ่อเราก็มีคลางใส่กันเล็กน้อย ตอนนี้เราก็พรวนดินนะคะ ตอนนี้ก็พรวนดินเสร็จแล้ว รองน้ำใส่ตุ่มไว้อ้าว
อืม
อะไร เกิดบาดแผลขึ้นไหม รองน้ำใส่ตุ่มที่เอามาจากที่สมุทรปราการนะคะ ตุ่มมาสองใบ พอดีมีเพื่อนเขามาเห็นพอดีเลย เขาบอกว่าจะย้ายบ้านหรือไง เห็นเรามีตุ่มสองใบเนาะ แค่นั้นก็จะเต็มรถแล้ว สภาพของไร่มันที่ขุดแล้วนะคะ แต่เราเอาต้นไม้มาลงแซมระหว่างไร่มันมีทุเรียน อะโวคาโดแต่ แล้วก็หลายหลายอย่างอยู่ มีทั้งลำไยเนาะ ลำไยก็มี อ่า เสียนท้อ อินทผลัมมะม่วง แต่พอดีมันอยู่ห่างๆกันเนาะ เราก็เลยไม่ได้เดินไปถ่ายมาให้ดูนะคะ แล้วก็ตามตามติดที่ลุงยาเขาพรวนดินต้นไหนเราก็ตามติดไปถ่ายต้นนั้นเนาะ ดินเป็นดินปนทรายนะคะ แห้งมาก ช่วงนี้ ไม่ใช่หน้าฝน ดินปนทรายนี่เวลามันแห้งนะ มีความร่วนมาก เหมือนทรายเลย แต่เวลาฝนตกนะคะ เราไปเหยียบไม่มีคำว่าแฉะนะคะ มันจะแข็งมาก เหมือนโดนทรายอัดแข็งๆ เป็นเหมือนพื้น แข็งๆ เดินได้สบาย ไม่เหมือนดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวนี่ถ้าฝนตกใหม่ๆนี่ไปเดินปุ๊บเนี่ย เป็นขี้โคลนขี้เลนจมติดหนึบติดหนับติดรองเท้าเต็มเลยนะคะ แต่อันนี้ไม่เป็นละ อันนี้ก็อะโวคาโดเหมือนกัน แต่ต้นเล็กหน่อย สองต้นที่ถ่ายเมื่อกี้ก็สูงเกือบเท่าหัวคนปลูกแล้วนะคะ แต่ต้นอาจจะผอมไปนิดหน่อย อือ อ่า แถวนี้จะเป็นอะโวคาโดล้วนๆ ประมาณห้าหกต้น แถวนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะคะเนี่ยต้นนี้ก็อะโวคาโด อาจจะมีบางต้น ที่อาจจะอยู่ไม่ไหว อ่า นี่ก็อะโวคาโด นี่ใช่อะโวคาโด อันนี้เป็นเซียนท้อนะคะ หรือ บางคนก็จะเรียกว่าละมุดอินเดีย บางคนก็จะเรียกว่าม่อนไข่ ตามแต่ แต่ละที่เขาจะเรียกกันนะคะ ก็ลองมาปลูกดูที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ บ้านนาโพ ตำ- ตำบลนาโพน้อย
น้ำเต็มอย่างนี้
ยังค่ะ ยังไม่เต็มค่ะ น้ำอยู่ มันไหลไม่เยอะ อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี กำลังรองน้ำใส่ตุ่มไว้ เอาไว้รดต้นไม้ ปีหนึ่งจะได้มาสักครั้งสองครั้งนี่แหละค่ะ เหมือนฝากเทวดาเลี้ยงเหมือนกัน บางทีหลานๆก็ดูให้บ้าง แต่งานเขาก็เยอะเนาะ เขาไม่มีเวลามาดูให้เราตลอด จะมาใส่ใจให้เราตลอดแล้วเราก็ไม่มี เราก็ไม่ใช่นายทุน ค่ะ ดูจากสภาพที่ ลุงขุดนะคะ ขุดดิน มันเป็นดินปนทราย แห้งมาก ขุดมาปุ๊บมันจะออกร่วนๆ เนี่ยค่ะ ขุดดินมาพูน รอบๆต้น ที่เราปลูกไว้ บริเวณบริเวณนี้จะมีต้นไม้หลายพันนะคะ มีทั้งยางนาเนาะ ต้นอะไรบ้างนะคะพ่อ
ไม้เต็ง
ไม้เต็ง ยางนา
ยางนา
ไม้อะไรอีก เอาต้นโน้นที่มี ที่มีรังนกกระจาบ เรียกว่าต้นอะไร มหาดเหรอ
ต้นมหา
ต้นมหาดก็มีนะคะ
ต้นมหา
อืม เพราะว่าที่นี่แต่ก่อนก็เหมือนป่าดีๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วพอดี คุณพ่อของลุงเขา ซื้อก็มาปลูก ข้าวปลูกมัน ค่ะ ตรงนั้นจะเป็นที่ลุ่มหน่อยก็จะปลูกข้าวนะคะ ตรงนั้นจะขุด ส่วนตรงนี้ก็จะขุดบ่อ ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูก ปลูก เอ่อ เขาเรียกต้นอะไรนะ ผักหนามนะคะ รอบๆบ่อ จะมีพวกผักพายด้วยนะคะ แต่หน้าแล้งบางทีมันก็ ตายกันไปบ้าง แต่มัน ถึงเวลาน้ำมาก็ ก็ ก็ไม่ ไม่เรียกว่าตายดีกว่าเนาะ มันจะวายมากกว่า แล้วก็มันก็จะขึ้นมาอีกนะคะ เนี่ย พ่อเขาจะปลูกต้น มะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็ พวกพืชผักสวนครัวนี่ก็จะเป็นหลานๆปลูก มีตะไคร้ มี เอ่อ มะละกอนะ ผัก ผักตามฤดูกาลเนาะ ก็จะเป็นพวก กะหล่ำเอยอะไร ต้นหอมผักชี ปลูกเอาไว้กิน ตอนนี้พ่อก็จะปลูกกล้วย ตามหัวไร่ปลายนาจะเป็นพวก ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ชมพู่ เออ ไม่ใช่ชมพู่ อะไรนะ มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็สลับกับพวก เอ่อ มะพร้าว และมะม่วง คืออยากกินอะไรก็ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกเข้าไป เดี๋ยวจะไปดูน้ำก่อนไม่รู้ว่าเต็มหรือยัง กำลัง รองน้ำไว้อยู่นะคะ นะตอนนี้น้ำเราได้หนึ่งโอ่งแล้ว เดินมาช้าไปหน่อย น้ำนอง พอดีก็มีต้นชมพู่มะเหมี่ยวอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่ง ซึ่งถูก หนอนหรือตัวอะไรก็ไม่ทราบค่ะ กินใบแบ่งไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็เอามาลงพร้อมกันกับต้นพวก ทุเรียนนะ ไม่ค่อยได้ผลนะคะ มีทุเรียนด้วย แต่ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นชมพู่มะเหมี่ยว ต้นโน้นนะคะ จะเป็นต้นตะเคราะห์ ต้นนี้เป็นต้นตะเคราะห์ ตอนอยู่ที่บ้านนะคะ ตัดไว้เพราะสูงมาก สูงเป็นเมตร สูงเมตรกว่า ก็เลยตัด ตัดยอดไป ใบกำลังแตกออกมานิดนึง ประมาณเซนเดียว พอเอาลงปลูกปุ๊บ พรุ่งนี้มาดู โอ้ ยาวขึ้นเป็น สามนิ้วได้อะค่ะ เร็วมาก สงสัยอยากลงดินมานานแล้ว ตอนนั้นอยู่ในกระถางเนาะ อยากลงดินมานานแล้ว ตอนนี้ก็โดน หนอน กินใบขาดวิ่นเลยเห็นไหมคะ ขาด แหว่ง สงสารมาก ตอนนี้ มาดูที่ แต้ม แหมแต้มมาด้วย แต้มมาด้วยงานนี้แต้มต้องมาอยู่แล้ว แต้มหาอะไรลูก ขุดอะไรครับ ไหนแม่พาแม่ดูสิหนูขุดอะไร ไหน ขุดอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเอาอะไรละหาอะไรละนั่น ขุดนอนเล่นนั่งเล่น <laughs> เนี่ยค่ะ สวนที่สวนที่ สวนหย่อมที่หลานเขาปลูกกันเอาไว้ทานในครัวเรือน มีต้นหอมนะ มีผักกาดเนาะ มีอะไรอีกอะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ผักชีเนาะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็น ต้นหอม ยังเล็กอยู่ อืม อันนี้กะหล่ำ น่าจะเป็นกะหล่ำดอก หรือกะหล่ำปลี ไม่แน่ใจ ไม่ได้ถาม คนปลูกไม่อยู่ อันนี้น่าจะเป็นพวกแตงเนาะ เนี่ย ของแปลง อันนี้ผักบุ้ง ยังเล็กอยู่ นี่ โห นี่งามอยู่ สะระแหน่นะคะ หอมนั้นเริ่มโตแล้ว เนี่ยค่ะ มีมะเขือ มีน้อยนา มีลิ้นฟ้า มีมะขาม มะละกอ แล้วจะปลูกแซม มันจะมีอันนั้นแซมด้วย เห็นไหมคะ มีต้นผักเสี้ยนนะคะ แซมด้วย ผักเสี้ยนนี่เอาไปดองนะคะ ยอดอ่อนๆอวบๆ อร่อยมากนะคะ เนี่ยกำลังงามเลย อ่อนๆอวบๆ เอาไปดอง อร่อยมาก อันนี้เป็นคะน้าค่ะ นี่น่าจะเป็น กุ้ยช่าย ผักกุ้ยช่าย มีมะเขือเนาะ ผักบุ้งนาแซมไป อันนี้ กาดกวางตุ้งดอกนะคะ อันนั้นผักกาด ผักกาด อันนี้เขาจะเรียกผักกาดเขียวเหรอ กาดเขียวหรือผักกาดขาว น่าจะเขียวมากกว่าเนี่ย ที่เขาเอาไปดอง เหมือนกัน แซมตามแปลงผักก็จะมีพวกผักขมนะ ต้นเล็กๆ ผักขมนี่ก็เอาไปแกงได้ อร่อยนะคะ มีประโยชน์ วิถีบ้านๆของเรา ถ้าไม่คิดอะไรมากอยู่แบบสบายๆ ถ้าไม่คิดถึงเรื่องเงินมากเกินไปก็ ก็สบายดีสบายใจดีนะคะ เงินอาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง ในการดำรงชีวิต แต่มันก็ มันก็ทำให้เราวุ่นวายได้เหมือนกันนะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นาน นานมากเลยไม่ได้ลง อ่า สวัสดีค่ะ